สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง GSPTA หรือกาย Sing Play Teach All นั่นเอง ในวันนี้นะครับเราจะมาสอนคณิตศาสตร์กันนะครับ ซึ่งอยู่ในหมวด T หรือ Teach นั่นเองครับ ถ้างั้นถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เอาล่ะครับ มากันในที่ข้อแรกนะครับ โจทย์บอกว่าอิฐก้อนหนึ่งด้านยาว 10 เซนติเมตร ด้านกว้าง 6 เซนติเมตร และหนา 3 เซนติเมตรครับ ถ้าต้องการนำอิฐมาเรียงเป็นลูกบาศก์จะต้องใช้อิฐอย่างน้อยกี่ก้อนครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับ เราจำเป็นต้องหาคูณร่วมน้อยครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าคูณร่วมน้อยคืออะไร คูณร่วมน้อยคือ การหาจำนวนที่น้อยที่สุดที่สามารถหารจำนวนตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปได้ทั้งหมดครับ ที่ผมใช้คอรนอเพราะว่า ลูกบาศก์เราจำเป็นต้องทำให้ด้านทุกด้านยาวเท่ากันครับ และโจทย์บอกว่าต้องใช้อิฐให้น้อยที่สุด ผมจึงใช้คอรนอครับ ดังนั้นเมื่อมาที่โจทย์ข้อนี้ขอให้มาว่าด้านยาว 10 เซนติเมตร ด้านกว้าง 6 เซนติเมตร และหนา 3 เซนติเมตร ผมจะนำ 10 เซนติเมตรมาตั้งไว้ก่อนครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดใน 3 จำนวนนี้ครับ ผมจะคูณ 10 ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหารลงตัวกับ 3 จำนวนนี้ได้ครับ 10 1 10 หารไม่ได้ครับ 10 2 20 หารไม่ได้ครับ 10 3 30 หารได้แล้วครับ หารกับ 3 ได้ครับ กลายเป็น 10 หารกับ 6 ได้ครับ กลายเป็น 5 ดังนั้น 10 ต้องคูณ 3 ถึงจะกลายเป็น 30 6 ต้องคูณ 5 ถึงจะกลายเป็น 30 3 ต้องคูณ 10 ถึงจะกลายเป็น 30 ดังนั้นเราจะได้จำนวนในแต่ละด้านกันมาแล้วครับ การเรียงเป็นลูกบาศก์อันนี้ เราจะเรียงเป็นลูกบาศก์ขนาด 30คูณ30คูณ30 เซนติเมตรครับ ดังนั้นนำจำนวนที่ได้ของแต่ละฝั่งมาคูณกันเลยครับ ด้านยาว 3 เพราะ 10คูณ3เท่ากับ 30 เซนติเมตรครับ ด้านกว้างคูณ 5 เพราะว่า 6คูณ5เท่ากับ 30 เซนติเมตรครับ ด้านหนา3เซน10 เซนติเมตร เพราะว่า 3คูณ10 เท่ากับ 30 เซนติเมตรครับ ดังนั้น 3 อย่างนี้มาคูณกัน 3คูณ5เท่ากับ 15คูณ10 เท่ากับ 150 ดังนั้นคำตอบของโจทย์ข้อนี้จึงกลายเป็นว่า ถ้าต้องการนำอิฐมาเรียงเป็นลูกบาศก์จะต้องใช้อิฐอย่างน้อย 150 ก้อนครับ เอาล่ะครับ ไปกันที่ข้อต่อไปกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปในข้อต่อไปนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดผมครับ ดังนั้นช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดภาค 2 ของคลิปสอนคณิตศาสตร์นะครับ ขอบคุณครับ งั้นไปรับชมกันต่อเลยครับ เอาล่ะครับ เรามาต่อกันที่โจทย์ข้อ 2 นะครับ โจทย์บอกว่า ถ้าวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 เป็นวันอาทิตย์ แล้ววันที่ 1 กันยายน 2565 จะเป็นวันอะไรครับ ในวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2565 เป็นวันอาทิตย์ แสดงว่าถัดไปอีก 7 วันหรือ 1 สัปดาห์จะต้องเป็นวันอาทิตย์เหมือนกันครับ ดังนั้นถัดไปจาก 1 พฤษภาคม จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมจะเป็น 30 วันครับ เพราะว่าเราจะนับวันถัดไปซึ่งก็คือวันที่ 2 ดังนั้นเราจะไม่นับวันที่ 1 ครับ คมคือ 31 วันครับ ส่วนถ้าเดือนที่ลงท้ายด้วยยนจะมี 30 วันครับ ดังนั้น 30 ทดไว้เลยครับ 30 บวกเดือนที่ 6 ครับ พฤษภาคมเป็นเดือนที่ 5 ดังนั้นเดือนที่ 6 คือมิถุนายนครับ ยนคือ 30 ครับ ดังนั้นบวกไปเลยครับ 30 แล้วต่อไปเป็นเดือนที่ 7 ครับ กรกฎาคมครับ ดังนั้นต้องมี 31 วันครับ ต่อไปครับ เดือนที่ 8 สิงหาคมครับ ดังนั้นคมจึงต้องมี 31 วันครับ ต่อไปเป็นวันที่ 1 กันยายน ก็คือเดือนที่ 9 ครับ บวกไปอีก 1 ครับ ดังนั้น 5 อย่างนี้บวกกันจะได้ 123 ครับ ดังนั้นเมื่อ 123 มาหารกับ 7 ครับ 7 1 7 ครับ 7 5 เหลือ 53 ครับ 7 7 49 ครับ เท่ากับเหลือเศษ 4 ครับ ดังนั้นเหลือเศษ 4 ก็นับไปเลยครับ วันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ และพฤหัสครับ ดังนั้นคำตอบก็คือวันที่ 1 กันยายน ปี 2565 ก็คือจะเป็นวันพฤหัสครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าพฤหัสบดีครับ เอาล่ะครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสอนคณิตศาสตร์ภาคที่ 1 ครับ ยังมีต่อภาคที่ 2 ครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ และถ้าเกิดคอมเมนต์กันมาเยอะว่าให้เรียกร้องให้ทำต่อภาคที่ 3 ก็จะทำครับ ดังนั้นในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ